มาร่วมด้วยกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้ น้องเดียครับหัตถยาสวัสดิผลครับลูกสาวเสแดงครับ จะมาสืบสานอุดมการณ์ของพลตรีขัตติยะ สวัสดิผล น้องสาวที่รักของผมคนหนึ่ง สามีมาพบกับพวกเราไม่ได้แต่ท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่เสียสละเรียกร้องประชาธิปไตยมาตลอดอริสมันส่งระพีพันธ์พงษ์เรืองรองหรือคุณนกมาด้วยครับ เห็นหรือยังครับ พรรคเพื่อไทยให้เกียรติสุภาพสตรีครับ พรรคการเมืองอื่นนอกจากไม่ให้เกียรติมันกระแนะกระแหนทุกวันนะครับอย่างนี้จะเอาไหมครับไอ้พรรคการเมืองอย่างนี้ครับ พี่น้องครับ คุณปูยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับนะครับผมขอ พูดกลอนที่เด็กผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งเขาเขียนให้นะครับ การเมืองไม่แบ่งเพศ ประเทศไม่แบ่งฝ่าย หญิงเก่งไม่แพ้ชายช่วยชาติได้ไม่แพ้กันยิ่งลักษณ์ชินวัตรพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งครับ ทีนี้พอยิ่งลักษณ์ไปแล้ว อภิวันมาแทนฮะ อภิวันคนนี้แหละครับ ที่สื่อมวลชนก็บอกว่าไอ้รองประธานโรมานอฟล่ะครับ วันนี้มาด้วยตัวเองครับ ก็ได้มาพบปะพูดจากับพี่น้องชาวสิงห์บุรีครับ ขณะนี้ประเทศไทยของเรา ไปทางไหนก็มีแต่คนบ่นครับว่า ความสุขของคนไทยหายไปหลายปีแล้วครับ แล้วพี่น้องก็เรียกร้องต่อไปนะครับว่า ขอให้พรรคเพื่อไทย คิดใหม่ ทำใหม่เพื่อไทยอีกครั้งครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวสิงห์บุรี เรียกร้องเสียงดังเลยครับ ว่าขอให้ทักษิณคิด เพื่อไทยทำนำความสุขกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยครับ แต่ก็มีหลายคนเตือนครับ เขาชอบทักษิณคิดเพื่อไทยทำ แต่เขาไม่ชอบทักษิณคิดเพื่อไทยทำให้ระยำมันลอกนะครับ เพราะลอกโดยไม่ดูตาม้าตาเรือครับสามสิบบาทรักษาทุกโรครักษาได้จริงเปลี่ยนเป็นรักษาทุกโรคฟรีตายวันละสามคนครับ พี่น้องครับ ผมไปรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง สิบกว่าวัน ไปทางไหนก็มีแต่คนชูนิ้วนี่แหละครับหมายความว่าอะไรครับ ชูนิ้วเดียวเขาบอกว่าเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ ไปมาสิบวัน เจออยู่คนเดียวครับยกสองมือ เป็นพ่อค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองบางบัวทอง เฮียแกยกสองมือผมนึกว่าจะชื่อเลือกพรรคประชาธิปัตย์เบอร์สิบฮะ ก็ถามว่าเฮียเลือกเบอร์สิบหรือยังไง เฮียแกยกสองมือแล้วแกก็เอามือส่ายอย่างนี้ว่าไม่เอาเบอร์สิบครับ ก็แล้วทำไมทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนไทยเชื่อครับ ก็เพราะว่าทุกนโยบายของทักษิณนโยบายของพรรคไทยรักไทยล้วนมาจากข้อคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองคือพรรคไทยรักไทย จึงประกาศได้ว่าเป็นพรรคการเมืองของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับ พี่น้องเป็นเจ้าของพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนและพรรคเพื่อไทยเอาไหมครับ ทุกนโยบายของทักษิณ ล้วนให้โอกาสแก่พี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาส ทำไมทักษิณคิดเพื่อไทยทำคนไทยเชื่อ เพราะว่าทักษิณประกาศนโยบายไปแล้วทำหมดทุกนโยบายใช่ไหมครับ แล้วยังทำมากกว่าที่ประกาศไป ทุกนโยบายให้โอกาสแก่พี่น้องที่ด้อยโอกาส ไม่ว่าจะเป็นกองทุนหมู่บ้านหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาท ให้โอกาสพี่น้องประชาชนที่ยากจนเข้าถึงแหล่งทุน ในขณะเดียวกันให้โอกาส พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านได้รู้จักบริหารงานเพื่อสร้างชุมชนให้เข้มแข็งเอาไหมครับพี่น้อง เมื่อชุมชนเข้มแข็งแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้นำมาผลิตเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือโอท็อปใช่ไหมครับพี่น้อง ทักษิณเข้ามารับภาระ รับมรดกฮะ มรดกจากนายกชวน ไอ้ตอนแรกผมก็นึกว่ามรดกเงินเยอะที่ไหนได้มรดกนี่ครับพี่น้องครับ เกือบสี่ล้านล้านบาท ทักษิณใช้เวลาในการบริหารประเทศสองปีใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้หมดคนถึงคิดถึงทักษิณใช่ไหมครับ พี่น้องยังคิดถึงไหมครับทักษิณครับ ทักษิณมาไม่ได้เอายิ่งลักษณ์ชินวัตรไปก่อนเอาไหมครับ ทุกนโยบายของพรรคไทยรักไทยเดิม ปฏิบัติสำเร็จจริงสามสิบบาทรักษาทุกโรคทำไมเราถึงเก็บเงินสามสิบบาทครับ สามสิบบาทคือค่าของความเป็นมนุษย์ศักดิ์ศรีของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะได้มีความรู้สึก หมอพยาบาลไม่ใช่รักษาฉันฟรีเป็นคนไข้อนาถาเพราะฉะนั้นสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้จริงครับพี่น้องเอาไหมครับ พอรักษาฟรีก็ปรากฏว่าตัดยาที่มีคุณภาพ ออกจากบัญชียามาตรฐาน พี่น้องอาจจะไม่รู้นะครับเขาแอบตัดไปหกชนิดครับเพราะฉะนั้นโรคที่รักษายากๆยาแพงๆก็เลยกลายเป็นรักษาฟรีตายวันละหลายโรคครับพี่น้องเอาไหมครับ เอาไหมครับ ทักษิณเห็นว่าการพัฒนาประเทศ จะต้องให้ความรู้ให้การศึกษาแก่ลูกหลาน ก็คิดว่า หวยใต้ดินเนี่ยอยู่ในมือคนแค่ร้อยกว่าคน เงินปีหนึ่งสามแสนล้าน ไม่เกิดประโยชน์ก็เอาหวยใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินแล้วก็ให้ทุนการศึกษาเด็กนักเรียนเรียนดีแต่ยากจนครับเอาไหมครับพี่น้อง ปีละสองหมื่นทุนในประเทศ ปีละสองพันทุนต่างประเทศ ให้เรียนจนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเท่าที่มีความสามารถ พี่น้องครับจนกระทั่งทักษิณเมื่อใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้เสร็จจากประเทศอันดับสุดท้ายของอาเซียนมาพังอาจเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ทักษิณประกาศเลยครับว่าถ้าเป็นนายกต่ออีกสี่ปีคนไทยจะหายจนพี่น้องเอาไหมครับ ได้เรื่องครับ ได้เรื่องครับ คนที่ผมพูดถึงอยู่บ่อยๆนะครับ อำมาตย์ไม่พอใจครับ เพราะว่าคนไทยหายจน คนไทยมีการศึกษาเขาบอกว่าปกครองยาก ทหารจึงทำการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็ออกแผนบันไดสี่ขั้น แผนบันไดสี่ขั้นมีอะไรบ้างครับ ใจความก็คือว่าทำลายทักษิณและพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยทุกวิถีทางใช่ไหมครับ ทำลายทักษิณ ทำลายไทยรักไทยยุบพรรคไทยรักไทย ยุบพรรคพลังประชาชนเราก็ไม่ว่า พรรคไทยรักไทยยุบไปเราเปลี่ยนเป็นพรรคพลังประชาชนเอานายกสมัครมาเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ปรากฏบอกว่าเป็นนอมินีทักษิณครับ ปลดสมัครสุนทรเวชด้วยข้อหาตกกระทะตายครับมีแห่งเดียวในโลกครับพี่น้องจำได้ไหมครับ ใช้เปิดพจนานุกรมตัดสินครับ ปรากฏว่าเราก็ไม่ว่าอะไรถ้านายกโดนสมัครโดนปลดเราก็ตั้งนายกสมชายมาเป็นนายกรัฐมนตรี ลงทุนสร้างความเสียหายของประเทศเหลือขนานับครับ สั่งให้พันธมิตร ไปล้อมสนามบินเสียหายหลายแสนล้านบาท แต่สิ่งสำคัญที่ขุดคือชื่อเสียงของประเทศไทยย่อยยับในสายตาสังคมโลกครับพี่น้อง หวังว่าอะไรครับ หวังว่านายกสมชายจะปราบปรามประชาชน นายกสมชายมาจากการเลือกตั้งมาจากพี่น้องประชาชนไม่ปราบไม่ฆ่าประชาชน เขาก็รู้ว่ายิ่งสร้างความเสียหายมากมายเหลือขนานับตัดสินใจยุบพรรคพลังประชาชนปลดนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับพี่น้องครับ ผมคงไม่ต้องบอกรายละเอียดครับ เข้าแผนบันไดสี่ขั้นครับ เพื่อให้พรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ที่เป็นคนภาคเดียวกับอำมาตย์ใหญ่ ภาคเดียวกันภาคอะไรผมไม่บอกพี่น้องรู้ไหมครับภาคอะไรครับ ภาคใต้ครับ เป็นรัฐบาล มีการจัดตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร เราจึงได้รัฐบาลที่เป็นเผด็จการซ่อนรูป เมื่อเป็นรัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปเขาก็จะไม่ฟังเสียงพี่น้องประชาชน เขาจะฟังเสียงอำมาตย์ใหญ่การคอร์รัปชันจึงมากมายมหาศาลครับ พี่น้องต้องทนทุกข์ทรมาน กับรัฐบาลที่ไม่มีสมอง ต้องจ้างฝรั่งด้วยเงินหกสิบเก้าล้านมาคิดนโยบาย นโยบายที่เด่นที่สุดของรัฐบาลคือเอาไข่มาชั่งกิโลขายครับปรบมือดังๆให้กับความอัปยศด้วยครับ ผมไปประชุมต่างประเทศบ่อยฮะ เพื่อนๆประธานสภา ของประเทศที่มาประชุมองค์การรัฐสภาโลกเขาก็ถามผมว่าเอ๊ะประเทศอยู่ใช้ตำราเศรษฐศาสตร์ที่ไหนอ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่โง่จัดๆจริงๆคิดนโยบายชั่งไข่เป็นกิโลขายไม่เป็นหรอกครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับรัฐบาลที่ประกาศว่า เก้าสิบเก้าวันทำได้จริง แต่ข้อเท็จจริงกลายเป็นเก้าสิบเอ็ดศพตายจริงๆครับพี่น้องครับรัฐบาลอย่างนี้เอาไหมครับพี่น้อง เอาไหมครับเอาไหม เราก็ต้องทนทุกข์ทรมานกับรัฐบาลที่ประกาศเลยเดินหน้าต่อไปฮะ พี่น้องคนสิงห์บุรีคนไทยทั่วประเทศก็ก็ถามว่า ถ้าเดินหน้าต่อไปซื้อไข่เป็นกิโลคนไทยไม่เอาด้วยเอาไม่เอาครับพี่น้อง ถ้าเดินหน้าต่อไปเข้าคิวซื้อน้ำมันพืชราคาแพงเอาไม่เอาครับพี่น้อง พี่น้องต้องทนทุกข์ทรมานกับรัฐบาลที่หัวหน้ารัฐบาล หลีกเลี่ยงการเป็นพลทหารครับ ผมเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยเก่าหลีกเลี่ยงหนีทหารจริงๆครับพี่น้อง การหนีทหารแสดงว่าไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติครับ เพราะฉะนั้นคนอย่างนี้เมื่อคุณไม่รับผิดชอบต่อประเทศชาติคุณก็จะไม่รับผิดชอบต่อประชาชนใช่ไหมครับพี่น้อง รัฐบาลที่เต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน สภาอุตสาหกรรมถึงขนาดเอ่ยปากครับ เรียกเงินใต้โต๊ะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปรากฏว่านักข่าวไปถามรองนายกคนหนึ่ง ผมชอบใจ ท่านเป็นสุภาพบุรุษเป็นนักเลงดี นักข่าวก็ไปถามว่าท่านรองนายก มีข่าวว่ารัฐบาลเรียกเงินใต้โต๊ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไม่จริง ท่านรองนายกตอบอย่างลูกผู้ชายครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่างหากครับ รัฐบาลที่เรียกเงินใต้โต๊ะตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอาไม่เอาครับ เอาไหมครับ นี่พระท่านสนธิลิ้มพูดที่สะพานมัฆวานนะ ผมได้ยินกับหูฮะ ท่านบอกเลย ว่ารัฐบาลบางรัฐบาลเนี่ย หัวหน้ารัฐบาลวันๆไม่ทำอะไรครับ นั่งตะไบเล็บกับเลขานุการส่วนตัวครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นผัวไม่รู้ว่าใครเป็นเมียครับพี่น้อง นอกจากจะเป็นรัฐบาลที่เต็มไปด้วยทุจริตก็พอทนแล้วนะรับไม่ไหวแล้วนะไอ้รัฐบาลที่เต็มไปด้วยทุจริตและก็เต็มไปด้วยทุจริตพี่น้องเอาไม่เอาครับ เอาไหมครับ มันเต็มไปด้วยทุจริตและก็แถมด้วยทุจริตนะฮะ พี่น้องฮะ รัฐบาลที่ไม่รู้จะทำอะไรฮะ ว่างๆกับสกิดรัฐมนตรีฮะ ไปแก้กรรมกับแม่ชีทศพรนะ ได้ยินข่าวไหมครับแก้กรรมกับแม่ชีทศพร ผมกลัวว่าแก้กันไปแก้กันมาลูกศิษย์แม่ชีจะท้องเอานะรัฐมนตรีเอ้ย วันๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรครับ เห็นละครทีวีกำลังดัง ก็หวังจะเกาะกระแสความดังของละครทีวีจัดเรตติ้งละครทีวีครับพี่น้อง ทำท่าจะเปลี่ยนชื่อละครนะ จากดอกส้มสีทองพวกจะเปลี่ยนเป็นดอกทองสีส้มนะครับพี่น้องรัฐบาลอย่างนี้เอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาไหมครับ รัฐบาลที่นายกชวนออกมาพูดนะ ผมเห็นด้วยฮะ ท่านชวนพูดความจริง ท่านบอกว่าต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้อันธพาลครองเมือง ผมก็จะถามท่านชวนว่าคนที่ท่านพูดถึงหมายถึงสุเทพเทือกสุบรรณใช่หรือเปล่าครับ คนที่ท่านชวนพูดถึงหมายถึงเนวินชิดชอบใช่หรือเปล่าครับ ท่านชวนพูดถูกต้องครับพี่น้องครับ ถ้าพูดอย่างนี้ถูกต้องครับ พี่น้องครับ รัฐบาลที่สร้างสถานการณ์นะ กล่าวหาว่ากลุ่มบุคคลบางคนที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยเผาบ้านเผาเมืองครับ แต่แท้ที่จริงผมเช็คข่าวมาแล้วและโดยเฉพาะบุคคลที่ผจญเพลิงของเซ็นทรัลเวิลด์บอกไว้ชัดเจน มีการเกณฑ์บุคคลในเครื่องแบบและชายฉกรรจ์จากอีสานใต้มาเผาราชประสงค์ครับพี่น้อง รัฐบาลที่สร้างสถานการณ์เผาบ้านเผาเมืองอย่างนี้ พี่น้องเอาไหมครับ เอาไหมครับดังๆหน่อยครับพี่น้องเอาไม่เอาครับ ผมแกล้งพูดเสียงเบาๆจะดูว่าพี่น้องเอาไม่เอาครับ แต่อย่าเพิ่งท้อแท้ครับ อัศวินขี่ม้าขาวมาแล้ว พรรคเพื่อไทย ทักษิณคิดเพื่อไทยทำจะนำความสุขกลับคืนสู่พี่น้องคนไทยเอาไม่เอาครับ นโยบายที่สำคัญก็จะต่อยอดเดี๋ยวณัฐวุฒิจะมาพูดต่อจากผม สิงห์บุรีนี่ชาวนาเยอะครับ รัฐบาลที่ผ่านมาหรือรัฐบาลบางรัฐบาลข้าวเหลือกี่เกวียนละหกพันกว่าบาทอย่างที่ผมบอกตอนแรกแหละครับ เอาคนที่เป็นเจ้าของอาบอบนวดมันไม่ถนัดขายข้าวอ่ะ เอาคนถนัดขายหอยมาขายข้าวขายน้ำมันพืชมันก็บรรลัยหมดสิครับพี่น้องครับ เออคนเขาถนัดขายหอยเอามาขายข้าว พี่น้องยังเอาอีกไหมครับรัฐบาลอย่างนี้ครับอยู่จังหวัดใกล้ๆกับเราด้วยครับ ชาวนาเยอะครับ เราประกาศเลยรับจำนำข้าวเปลือก ข้าวธรรมดาเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไม่เอาครับพี่น้องครับ เกษตรกรชาวนาชาวไร่ ทำไมถึงจนครับ ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุน จะซื้อปุ๋ยซื้อยาต้องกู้เข้ามาเขาเรียกว่าชาวนาผูกตกเขียวใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะต้องให้เครดิตแก่เกษตรกร บัตรเครดิตเกษตรกรจึงเกิดขึ้นพี่น้องเอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาไหมครับ สำหรับพี่น้องชาวนาและเกษตรกรไปซื้อปัจจัยการผลิตยังไม่ต้องจ่ายตังค์และไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยครับ เมื่อกี้นี้ดร.สุชาติคงมาให้ดูแล้วผมไม่ต้องทำมาให้ดูใหม่ วิธีการก็คือเราจะให้สินเชื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาข้าวที่ท่านสามารถผลิตได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับยี่สิบไร่ ไร่ละแปดสิบถังก็สามารถทำข้าวได้สิบหกเกวียนสิบหกเกวียนจำนำเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน สองแสนสี่หมื่นบาทครับ พี่น้องชาวนาเวลาลงทุนไม่มีสตังค์ก็ไปสั่งเถ้าแก่เลยเถ้าแก่เซลปุ๋ยสิบตันเป็นเงินหกหมื่นบาทเอาบัตรเครดิตไปรูดปรื๊ดไม่ต้องจ่ายสตังค์ครับ ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเอาไหมครับพี่น้อง ยาฆ่าแมลง ยากำจัดวัชพืชรวมกันแล้วอีกสามหมื่นบาทยังไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเอาไปรูดปรื๊ดบอกเถ้าแก่ยาฆ่าแมลงห้าปี๊บเป็นเงินสามหมื่นบาทเอาบัตรเครดิตเกษตรกรรูดปรื๊ดไม่ต้องจ่ายตังค์อีกเช่นกันเอาไม่เอาครับ อยากได้รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าใหม่ๆสวยๆสักคัน ไปบอกเถ้าแก่เจ็ดหมื่นบาทครับฮอนด้าใหม่ๆหนึ่งคันเอาบัตรไปรูดปลืดไม่ปลืดครับ รูดไม่ผ่านครับ เพราะบัตรเครดิตเกษตรกรให้ซื้อสำหรับปัจจัยการผลิตเท่านั้น ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อกี้ยี่สิบไร่รวมแล้วสิบหกเกวียนเป็นเงิน สองแสนสี่ ไปซื้อบัตรเครดิตปุ๋ยยาฆ่าแมลงรวมทั้งสิ้น แปดหมื่น บาท ตอนเข้าไปจำนำเมื่อเข้าถึงโรงสีเข้าถึงธกสหักลบกบหนี้ชาวนายังเหลืออีก หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเอาไม่เอาครับพี่น้อง ไม่ใช่เล่นนะครับ สี่เดือนน่ะ มีรายได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นั่นก็หมายความว่าอะไรชาวนาชาวไร่ก็จะมีสตังค์ เดือนละสี่หมื่นไปจับจ่ายใช้สอยทักษิณคิดต่อครับ บ้านหลังแรกรถยนต์คันแรกไม่ว่าจะเป็นปิกอัพคืนภาษีบ้านหลังแรกรถยนต์คันแรกให้กับพี่น้องประชาชนเอาไม่เอาครับ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ อันนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันบางคนไม่กล้าประกาศบอกว่าเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสองปี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือรวมแล้วก็สามร้อยบาทอย่างนี้คนจันไรมันลอกไหมครับพี่น้องลอกไหมครับคนมันไรลอกไหมครับ แต่ลอกแล้วไม่รู้เรื่องนะ ไม่กล้าประกาศบอกว่าทำภายในสองปีพรรคเพื่อไทยศึกษามาแล้ว แรงค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันทำทันทีไม่รีรอเอาไม่เอาครับ บรรดานักธุรกิจเอกชนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ผมก็แย่ต้องจ่ายค่าแรงเพิ่มขึ้น ทักษิณก็คิดต่อครับเมื่อเมื่อเอกชนต้องเสียค่าแรงเพิ่มต่ำเพิ่มขึ้นรัฐบาลก็จะชดเชย ลดรายได้ภาษีนิติบุคคล เอกชนลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทต่อวันเอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาไหมครับ พี่น้องชาวสิงห์บุรีปกติน้ำท่วมทุกปีไหมครับ กรุงเทพกับปริมณฑลนนทบุรีผมท่วมทุกปีครับ อยุธยาปทุมธานีท่วมทุกปี ลาแล้วน้ำท่วมกทมครับลาแล้ว bye bye ครับ ทักษิณคิด ถมทะเลครับ ถมทะเลสร้างเมืองใหม่ลงไปในทะเล ลึกสิบกิโลเมตรกว้างสามสิบกิโลเมตรจากปากแม่น้ำท่าจีนไล่มาแม่น้ำแม่กลองไล่มาแม่น้ำเจ้าพระยาไล่มาแม่น้ำท่าจีน เราจะได้เมืองใหม่ถึงสองแสนไร่ครับพี่น้องครับ เมืองใหม่นี่จะยกระดับพวกป้องกันน้ำท่วมแต่สิ่งที่รัฐบาลหรือประเทศไทยได้เมืองใหม่จะมีมูลค่ามหาศาลครับไม่ต่ำกว่าสิบหกล้านล้านบาทครับพี่น้องครับ ผมนี่จบปริญญาเอกทางวิศวกรรมโยธา ยังคิดไม่ถึงฮะวิธีการหาเงินของทักษิณ แต่พอทักษิณประกาศ ผมก็เอาโครงการมาศึกษาความเป็นไปได้ครับ ค่าถมทรายในทะเลเนี่ยตารางวาละสองหมื่นบาท พี่น้องครับเมืองใหม่ที่สร้างเนี่ยจะตัดถนนเป็นบล็อกบล็อกเหมือนต่างประเทศเป็นตารางสี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นการจราจรติดไม่ติดขัดพื้นที่เมืองใหม่ริมทะเลจะมีมูลค่ามหาศาลไม่ต่ำกว่าตารางวาละสองแสนบาทครับน้องๆสีลมครับ ถามว่าทักษิณขายไหมครับ ไม่ขายครับ ให้บริษัทเอกชนมาลงทุนครับ เก็บประโยชน์เอาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบหกล้านล้านบาทคือ สี่จุดแปด ล้านล้านบาทครับพี่น้องครับ ค่าถมทรายตารางวาละ สองหมื่น เป็นเงิน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ก็ยังเหลือเงินอีกมูลค่ามหาศาลเกือบสามล้านล้านบาทครับพี่น้อง สามล้านล้านบาทนี่นอกจากป้องกันน้ำท่วมในชะงัดแล้วเอาไปทำอะไรครับ เอาไปสร้างรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนทำทีเดียวสิบสายครับสายละ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเป็นเงินเจ็ดแสนล้านบาทครับ จากเงินที่เหลือสามล้านล้านบาท เพื่อทำไมครับเพื่อลดต้นทุนในการบริหารรถไฟฟ้ามหานคร เมื่อลดต้นทุนการผลิตเรากล้าประกาศครับว่า เก็บค่าโดยสารสามสิบบาทตลอดสายเอาไม่เอาครับพี่น้องครับ พี่น้องก็จะเห็นนะครับว่านโยบายทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้น เราคิดวิเคราะห์ความเป็นไปได้เพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ ผมได้ไปร่วมประชุม องค์การรัฐสภาโลกในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยหลายครั้งครับ หลายครั้ง ทุกครั้งมติองค์การรัฐสภาโลกเขามีมติผลักดันให้ประเทศสมาชิกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าประเทศปฏิบัติครับ ปฏิบัติอย่างไร ให้ทุกประเทศ สนับสนุนสุภาพสตรีเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองใช่ไหมครับ เขาผลักดันให้ทุกประเทศผลักดันให้สุภาพสตรีเข้ามาเป็นผู้บริหารประเทศครับ ทีนี้เรามองประเทศไทยครับ มองดูประเทศไทยก็มีพรรคการเมืองพรรคการเมืองเดียวครับ ที่สนับสนุนสุภาพสตรีเป็นสสเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ พี่น้องดูพรรคการเมืองอื่นผมไม่บอกเราพรรคอะไรพรรคประชาธิปัตย์นั่นนะครับ พรรคการเมืองอื่นนอกจากไม่สนับสนุนสุภาพสตรีเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วยังดุด่ากันแน่กันแหนหาว่าซุกผัวบ้างละซุกลูกบ้างละ เหมือนหมาป่ากับลูกแก่ละครับ การรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษใช่ไหมครับพี่น้อง ผมดูแล้วครั้งนี้แหละครับ ผู้หญิงต้องรวมพลังแล้วล่ะครับ เขาบอกว่าบ้านไหนผู้หญิงเป็นใหญ่สามีประสบความสำเร็จทุกบ้านล่ะครับ ใช่ไหมครับพี่น้อง บ้านไหนเมียเป็นใหญ่บ้านนั้นประสบความสำเร็จครับ ผมไม่บอกแล้วครับว่าผมกลัวเมียหรือเปล่าแต่ผมประสบความสำเร็จนะครับพี่น้อง สารภาพตรงๆครับเมียเป็นใหญ่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่สงครามครับ เป็นการรักษาศักดิ์ศรีของสุภาพสตรีครับ ผลักดันผู้หญิงให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย พี่น้องครับ หากไม่อยากซื้อไข่เป็นกิโล เลือกดอกเตอรสุรสารผาสุขพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งครับ หากไม่อยากเข้าแถวซื้อน้ำมันพืช ขวดละเกือบร้อย ซื้อหมูกิโลละสองร้อยกว่าบาทเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ เบอร์ สุภาพสตรีครับ ปกป้องสิทธิสตรี โดยการไปลงคะแนนเลือกตั้ง เลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนและทั้งพรรค เลือกยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยเบอร์ เบอร์ และสุดท้ายครับ กลอนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับเด็กนะครับ เด็กผู้หญิงอายุสิบเจ็ดขวบ เธอยังไม่ได้เป็นผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง จะกราบเรียนวิงวอนพี่น้องโดยเฉพาะสุภาพสตรีในฐานะที่เธอเป็นตัวแทนหญิงคนหนึ่ง เธอเขียนกลอนไว้ที่ผมพูดตอนต้นครับ การเมืองไม่แบ่งเพศ ใช่ไหมครับ ประเทศไม่แบ่งฝ่าย หญิงเก่งไม่แพ้ชาย